สวัสดี เพื่อนๆ ท่านผู้ชม FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ เช้านี้วันนี้ ขอนำมงคลชีวิตข้อคิดประจำวัน นักหนังสือพิมพ์ คืออะไร ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก นักหนังสือพิมพ์คือสื่อมวลชนที่มีเกียรติ ทำงานเพื่อความรอบรู้ของประชาชน ทุกสาขาอาชีพของนักหนังสือพิมพ์ ควรยึดหลักปฏิบัติดังนี้ เสนอข่าวไปตามตรง มุ่งดำรงศักดิ์ศรี ฐานันดรสี่คือเกียรติ ไม่หยามเหยียดผู้คน ยึดปวงชนเป็นหลัก ไม่รับสินบน ไม่ทำตนกลับกลอก ไม่หลอกคนอ่าน ไม่ทำการข่มขู่ ให้ความรู้ทันเหตุการณ์ ให้คนอ่านเกิดปัญญา สร้างศรัทธาด้วยความดี นี่คือคำตอบนักหนังสือพิมพ์คืออะไร กราบขอบพระคุณ และขออุทิศส่วนกุศลให้กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ อาจารย์วีระรักความสุขผู้ประพันธ์ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม รับฟังและให้กำลังใจ สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก มาด้วยดีโดยตลอด ขอบพระคุณมากสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ